สาม กุศลสูตร ว่าด้วยกุศลธรรม และอกุศลธรรม หนึ่งร้อยแปดสิบ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงกุศลธรรมและอกุศลธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อกุศลธรรมอะไรบ้าง คือหนึ่ง ปาณาติบาต ถึงสิบ มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอกุศลธรรม กุศลธรรมอะไรบ้าง คือหนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต ถึงสิบ สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากุศลธรรม กุศลสูตรที่สามจบ